วาเลนไทน์ใกล้จะถึงแล้วอยากให้แนะนำสถานที่ออกเดทให้กับแฟนๆ
สถานที่ออกเดทเหรอครับ
มาหาพวกเราครับ มาหาพวกเราแล้วก็ พวกเราก็อยู่ในห้าง
จริง เดอะมอลล์งามวงศ์วานครับ
ใช่ครับ ก็มาหา
ประกาศแล้ว
ประกาศแล้วพูดได้พูดได้นะประกาศแล้ว
ครับพูดได้
ครับก็พวกเราอยู่ที่ห้างเดอะมอลล์งามวงศ์วานครับก็มาหาพวกเราได้นะครับจริงๆเป็นเป็นอีเวนต์แรกที่เป็นอีเวนต์คู่แล้วก็ทุกคนได้เจอหน้าพวกเราแบบ
ครับ ครับ
face to face ด้วยก็
ตั้งแต่ต้นปีนะครับใช่ใช่ตั้งแต่ต้นปีครับก็ก็มาหาได้ครับส่วนส่วนถ้าใครไม่ว่าง
ใช่ อยากให้ทุกคนมาหา
ก็
สามารถ ไปทำธุระได้แล้วก็มาเจอกันโอกาสหน้า
ดูไลฟ์ ดูไลฟ์ครับ
ใช่ หรือหรือหรือฉีกกว่า
<laughs> เออ
ผมเห็นชาวโซเชียลมีเดียท่านหนึ่งเขาถามว่าเราควรพาแฟนเราไปเจอทั้งคู่เลยดีไหม
พามาเลยครับ
พามาครับ เดี๋ยวผม
ใช่
ทักทายทุกคนอย่างเป็นมิตรครับ
พามาเราต้องอวดด้วยนะว่ามากับแฟนฉันมากับแฟนนะอะไรอย่างเงี้ย
นี่แฟนฉันคนนี้แฟนฉันใช่ครับ
ครับ
ถ้าให้เปรียบเอ่อฝั่งตรงข้ามเป็นดอกไม้จะเป็นดอกไม้อะไร
หน่อไม้
หนอมดอกดอกไม้
อ๋อดอกไม้
ดอกไม้ดอกไม้
ดอกไม้เป็นดอก
คุณเป็นหน่อไม้แล้วกันเพื่อน
เออ
ผมพูดเลยผมพูดเลยอ่ะเอาคุณเปรียบเทียบก่อนคุณเปรียบเทียบก่อน
เออดอกไม้เหรอครับ
ครับ
อืม
ฉีกๆนะ เอาแบบที่ตอบไปแล้วแต่ละปีไม่เอานะเอาแบบฉีกใช่
เหรอ ดอกมะลิครับ
ไหว้แม่สิลูก
ไว้แม่ครับ <laughs> ไม่ใช่ก็ดอกทานตะวันแล้วกันครับ
ครับ
เขาเหมือนแบบสดใสสดใสครับใช่จะกี่ปีก็ยังสดใสเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
กำลังนึกอยู่ครับ
<laughs>
ดอกเข็มแล้วกันครับ
ดอกเข็มทำไมทำไม
คุณเคยเห็นไหมดอกเข็ม
ผมหวานครับ
เพราะว่าสมัยก่อนเป็นดอกไม้ดอกแรก ที่ผมได้มีการออกไปผจญภัยด้วยตัวเอง
ที่
แล้วผมไปเด็ดมาแล้วผมดึงก้านออกมา
เออ
แล้วผมก็ลองดูดน้ำจากดอกใช่แล้วก็ค้นพบว่าเป็นดอกที่สวยแล้วก็ยังมีความหวานอยู่ข้างในครับ
น้ำหวานของดอกเข็ม อืม
คุณเป็นคน ดูดีข้างนอกและข้างในก็ยังดูดีอยู่ ดูดีเหมือนกันไม่ใช่ดูดีอยู่
อืม อืมโอเคครับ ครับ
ครับ ครับ
ครับผมก็ Happy วันวาเลนไทน์นะครับขอให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขมากๆเหมือนเหมือน Happy New Year เลยเนาะ
มีสุขพลาสุขพลานามัยที่ดีนะครับ
ก็ Happy วันแห่งความรักนะครับก็
ครับ
เอ่ออยากให้ทุกคนใช้เวลากับคนที่ทุกคนรักใช้เวลากับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
ใช้เวลา ใช่ครับหรือถ้าจะให้ดีมาใช้เวลากับพวกเราสองคนครับ แล้วก็อย่าลืมพาคนที่คุณรักมาหาพวกเราด้วย เพราะว่า
ครับ
คนที่คุณรักพวกเราก็รักเขาเหมือนกันครับ
ครับผม